เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าลูกพ่อเก่งขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวสิพาไม่ย่ามหลอกแล้วครับ ใส่ไหวตั้งแต่เมื่อคืน
มันสิเข้าได้บ่ล่ะเนาะ
ไหน
เอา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 เบิ่งเด้อพี่น้อง
งูหน่อยก็ดีเขาไหนเฮ้ย
มันสิต้องตัดอันนี้ออกแล้วนี่มัน
ฮะ ไป
มันสิต้องเฮ็ดประตูดีๆ
เนาะมาเห็นตัวดี
อืม
นี่กับเขาเศร้า กับเขาเศร้า ว่าเป็นสิได้แต่บ่หอยบ่
มันสิได้บ่มื้อนี้เพราะว่าน้ำมันลดแห้ง
ฮะ
น้ำมันลดแห้งมันสิได้บ่
เขาบ่ได้มั้ง
ก็บ่ได้
เฮ้ยงู
เอา
งู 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 เฮ้ย เฮ้ยขอมาหาเอางู
มันอยู่ในหยังอ่ะ
ฮะ
อยู่ในหลอกเลยเหรอ
ว่าแล้วมันต้องมีงูไงฮะ
มันอยู่ในหลอกเลยเหรอ
เออ ให้จะได้ขออีกาเอา
เอาอย่างล่ะ
ขนลุกเลยไหม
เอาจอบไหม
ไอทีกลัวงูไหม ไอทีไม่กลัวไอทีไปเอาให้พ่อหน่อยดิ นั่นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่มีพิษหรอกให้ป้าเอาจอบมาอยู่นี่ไอทีกลัวงูไหม ฮะ ไม่กลัวมา เนี่ยไอที มันมีปลาตัวใหญ่ด้วยนะเออมันมีปลาช่อนนะ
เอาเหรอ
เออ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ด้วย
ก็จับมาที่เราขางนึงนั่น
มีไปสิหายางไป
เอาก็มันอยู่ในลอกอยู่
อย่างห้องคิดแต่แนวเห็นเขากับคนคนที่ลูกเลยนะ
จะเอามือจับลากขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งน่ะงูน่ะ
เอาเสียบไปคนเลยบ่
ใช่เอาเออก็งูมันก็อยู่ฝั่งนู้นหนู
มองไม่เห็นเราต้องมองไม่เห็นมันออกที่ล่ะ ออกออก ออกเด้อ ออกเด้อเราต้องมองไม่เห็นมัน
เพิ่นมีงูมาแล้วเพิ่นก็ยาก
เรากล้าแล้ว เรากล้า
มา
เขาใกล้ไปแล้ว แต่เรา เราไม่กล้าออกมาใหญ่ใหญ่หลักไปใกล้นะ หลักมาทีนะ
ดึงมาสิ เออมันก็อยู่ฝั่งนั้นมันมาหาเราไม่ได้หรอก ขึ้นมาเออเออ ขึ้นมาเออ
เราต้องกล้าที่จะมองมัน เราไอทีไม่กลัวเลยเหรอ
ก็กลัวอยู่หน่อยที
ทำไมพ่อเห็นไกลๆพ่อก็ขนลุกแล้วนะ
เอาจอบมา
อ่ะ
ข่อยสิทำลายมัน
นี่ เจ้าคือป่าวะอาหารใช่ปะ อุ้ยไอทีไอทีกล้าจับงูอ่ะ เฮ้ย
เป็นอะไรมันตายไปแล้วแล้วมันไปใช่งู
ไอทีกล้าจับงูพ่อไม่กล้าจับนั่นนะลูก
ดึงไม่ได้ดึงไหมดึงไหม เออมือหนึ่งตรงนี้เอามือหนึ่งลูกตรงนี้
เฮ้ยไอที ไอทีกล้าจับงูเฉยเลยอ่ะ
มันคือ
อุ้ยพ่อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าลูกพ่อเก่งขนาดนี้เนี่ย อุ้ยกล้าจับงูอ่ะ
จะจับงูกระจอกไปกินยังกินเลยหน่อย
เฮ้ย พ่อมองเห็นพ่อก็ขนลุกแล้วนะไอที นี่หนูเล่นจับเลยนะ
แต่ป้าก็กลัวเหมือนกันนะแต่ป้าก็ไม่กลัวเท่าไหร่แต่ป้าก็กลัวเหมือนกันแต่ป้าก็
เอ้ย
ไปล้างมือไป
โอ้ยล้างมือไปโอ้ยจับมือหน่อยโอ้ยจับมือหน่อยโอ้ยเก่งมากโอ้โห